สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง KP Invest นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Bitcoin ในปี 2025 ค่ะ มีข้อมูลหลายมุมมากเลยทั้งเทคนิค AI สถาบัน ตลาดล่าสุด กฎระเบียบรูปแบบเก่าๆ คือข้อมูลมันเยอะค่ะ เราจะลองมากลั่นกรองกันให้เห็นภาพชัดๆ ว่าอะไรสำคัญจริง ๆ
ใช่ครับ คือสัญญาณตอนนี้มันค่อนข้างจะขัดขัดกันอยู่นะครับ มีทั้งแบบคาดการณ์ว่าโอ้โหจะไปสูงมาก กับอีกฝั่งก็เตือนว่าระวังจะร่วงหนัก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปัจจัยอะไรขับเคลื่อนอยู่ แล้วความเสี่ยงจริง ๆ มันคืออะไรบ้าง
ค่ะ เริ่มจากมุมมองบวกๆที่ทำให้ใจฟูกันก่อนนะคะ มีคนมองไปถึง 200,000 เหรียญเลยเหรอคะ ภายในสิ้นปี 2025 เนี่ย อะไรทำให้เขามองไปไกลขนาดนั้นคะ
ครับ อันนี้มาจากทาง Bitwise คุณแมทฮูกันเขามองเรื่องdemand supply เป็นหลักเลย คือความต้องการจากสถาบันนะครับ ผ่าน ETF บวกกับที่บริษัทอย่าง Strategy เขาก็เก็บ Bitcoin เยอะมากๆ มันเลยอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่า supply shock
อ๋อ supply shock
ใช่ครับ คืออุปทานมันตึงตัว สวนทางกับฝั่งนักขุดที่ผลิตได้น้อยลงหลัง halving ด้วย แล้วก็มีทาง CryptoQuant คุณคียังจู ก็บอกว่าอุปทานบิตคอยน์ตอนนี้ติดลบแล้วด้วยซ้ำเหมือนเงินฝืดเลยครับ
อืม ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ มีบทความจาก Tax Magazine ก็มองคล้ายๆกัน คาดไว้180,000ถ้าเศรษฐกิจดีๆหน่อย แล้วเขาก็ย้ำเรื่อง Spot Bitcoin ETF ของ BlackRock ว่าแบบเป็นจุดเปลี่ยนเลย เปิดประตูให้สถาบันเข้ามาง่ายขึ้น
ใช่ครับ แล้วยังมีอาร์เธอร์เฮสอีกคนที่มองไปนู่นเลย ล้านเหรียญใน 3 ปี
โห อันนั้นก็มองไกลมาก แต่มันก็มีเสียงเตือนดัง ๆ สวนมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับมี โดยเฉพาะกลุ่มนักวิเคราะห์เทคนิคที่เขาเรียกกันว่า 4 จตุรเทพนะครับ
อ๋อ กลุ่มนั้นชื่อคุ้นๆค่ะ
กับก็เป็นนักวิเคราะห์ดัง ๆ 4 ท่าน เขาออกมาเตือนพร้อมกันเลยว่า ถึงราคาจะทำจุดสูงสุดใหม่ไปแถวๆ106,000เหรียญเนี่ย แต่ตลาดมันอาจจะใกล้แบบอิ่มตัวแล้ว เสี่ยงปรับฐานแรงได้
น่าสนใจนะคะ คือฝั่งที่มองพื้นฐานมอง demand สถาบัน กลับมองบวกมากๆ แต่ฝั่งเทคนิคเริ่มเห็นสัญญาณอันตรายในกราฟแล้ว มันเหมือนกับแรงซื้อใหม่ๆ มันกำลังจะสู้กับรูปแบบราคาเดิมๆที่มักจะต้องมีการปรับฐานเสมอ เขาเห็นอะไรในกราฟกันคะ
ครับ แต่ละคนก็มีมุมมองต่างกันนิดหน่อยครับ อย่าง Blunt Capital เขาใช้ Elliott Wave มองว่าตอนนี้อาจจะ Wave 5 แล้ว
Wave 5นี่คือคลื่นสุดท้าย
ใช่ครับ มักจะเป็นคลื่นสุดท้าย อาจจะไปได้ถึง120,000 130,000 เหรียญ แต่ก็เสี่ยงพักฐานแรงเหมือนกัน ส่วน TO Crypto 99 ก็มองว่าอาจจะเป็นแค่ Dead Cat Bounce คือเด้งหลอกในขาลงหรือเปล่า Dave the Wave ก็ใช้ LGC ชี้ว่าอาจจะต้องลงไปพักแถวๆ 90,000 เหรียญก่อน ส่วน Crypto Capo ก็เตือนเรื่อง Bull Trap อะครับ กับดักกระทิงแนะให้ระวังพอร์ตดีๆ
อืม แล้วรูปแบบราคาเก่าๆ หลัง halving ล่ะคะ มันก็ดูจะสนับสนุนคำเตือนพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ มีบทวิเคราะห์ชี้ว่าหลัง halving ทุกครั้งเลยนะ โ 2012 2016 2020 เนี่ย มักจะมีปรับฐานใหญ่ตามมาประมาณปีถึงปีครึ่ง ซึ่งถ้านับจาก halving ล่าสุดเมษา 24 ก็อาจจะตรงกับช่วงเมษา 25 หรือพฤศจิกา 25 ที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วการวิเคราะห์ Elliott Wave อีกมุมก็มองว่า ตอนนี้อาจจะอยู่ wave 3 ที่กำลังจะจบแถวแถวแสนถึง130,000เหรียญ ซึ่งมันก็แปลว่าความเสี่ยงขาลงมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วเหมือนกัน
เราเห็นทั้งมุมบวกสุดๆ กับคำเตือนแรงๆ แล้ว ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
AI อย่าง ChatGPT นะครับ เขาคาดการณ์ช่วงต้นพฤษภา 25 ไว้แถวแถว91,000 ถึง 96,000 เหรียญ ก็ดูจากผลหลัง halving กับความต้องการสถาบันนี่แหละครับ ส่วน Grok ของ XAI จะระวังก่อนนิดหน่อย คาดไว้ที่ 88,000 ถึง 92,000 แต่ก็ยังเห็นสัญญาณบวกทางเทคนิคอยู่บ้าง
แต่พอหันมาดูข้อมูลตลาดจริง ๆ ล่าสุดจาก CoinGecko ในไตรมาสแรกปี 25 เนี่ย ภาพมันกลับไม่ค่อยสวยเท่าที่คาดการณ์กันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ถึง Bitcoin จะทำ all time high ใหม่ไปตอนมกราที่160,000 กว่าเหรียญ แต่ภาพรวมมูลค่าตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ย มันลดลงไป 18.6%เลยนะครับในไตรมาสแรก
อ้าวแล้วคะ
ครับ Bitcoin Market Dominance น่ะเพิ่มขึ้นจริงเป็น 59.1%แต่นั่นเป็นเพราะว่า altcoin อื่นๆ โดยเฉพาะ Ethereum เนี่ยร่วงหนักมาก ลบไป 45.3%ส่วนแบ่งตลาด Ethereum เหลือแค่ 7.9%เอง ต่ำสุดตั้งแต่ปี 2019 เลย สวนทางกับทองคำที่บวก 18%
โห Ethereum นี่โดนหนักเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าสังเกตคือกองทุน US Spot Ethereum ETF นะครับ กลับมีเงินไหลออกสุทธิด้วยในไตรมาสนี้
นั่นก็เป็นสัญญาณที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ นอกจากเรื่องตลาดแล้ว ปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องกฎระเบียบ โดยเฉพาะจากกลตสหรัฐหรือ SEC มีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
มีงานวิจัยชี้ว่าการที่ SEC เขาใช้ Howey Test ซึ่งมันเป็นเกณฑ์ที่เก่ามาก มาตัดสินสินทรัพย์ดิจิทัลยุคใหม่เนี่ย มันสร้างความไม่แน่นอนสูง พอ SEC ประกาศว่าเหรียญไหนเป็นหลักทรัพย์หรือ Security นะครับ ราคาเหรียญนั้นมักจะร่วงเฉลี่ย 17%เลยในเดือนเดียว แล้วผลกระทบมันก็ลามไปทั่วโลก รวมถึงนักลงทุนไทยด้วยครับ
นอกเหนือจากกฎระเบียบที่กระทบตรงๆแล้ว ปัจจัยภาพใหญ่เศรษฐกิจมหภาคยังเกี่ยวอยู่ไหมคะ พวก S&P 500 ทองคำ ค่าเงิน
เกี่ยวแน่นอนครับ ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังไปถึงปี 2021 เนี่ย จะเห็นว่าราคาบิตคอยน์มักจะวิ่งตามดัชนี S&P 500 นะครับ แต่จะวิ่งสวนทางกับราคาทองคำแล้วก็ค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์ ซึ่งความสัมพันธ์พวกนี้มันก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องคอยดูอยู่เสมอครับในการประเมินทิศทางตลาด
สรุปแล้วภาพบิตคอยน์ปี 2025 นี้ ดูเหมือนจะอยู่บนทางแยกสำคัญจริง ๆ นะคะ คือมีทั้งแรงหนุนจากสถาบัน อุปทานที่จำกัดที่อาจจะดันราคาไปต่อ แต่ก็มีเงาของการปรับฐานตามรูปแบบในอดีต มีเรื่องกฎระเบียบ แล้วก็สภาพตลาดล่าสุดที่ยังดู เออซึมซึมกดดันอยู่
เปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวในปัจจัยไหนปัจจัยหนึ่ง มันอาจจะส่งผลกระทบต่อไปเป็นลูกโซ่ได้เลยครับ
ค่ะคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะคะ คือ ท่ามกลางปัจจัยต่างๆ ที่เราพอจะมองเห็น พยายามคาดการณ์กันได้ ทั้งเรื่องสถาบัน รูปแบบราคาหลัง halving หรือความเสี่ยงกฎระเบียบ อะไรอาจจะเป็นปัจจัยที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ หรือที่เขาเรียกว่า Black Swan ที่จะเข้ามาเปลี่ยนทิศทาง Bitcoin ในปี 2025 ให้มันต่างไปจากทุกการคาดการณ์ที่เราคุยกันมาวันนี้เลย ก็ฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะ แล้วก็ฝากผู้รับชมกดติดตามช่อง KP Invest ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ